ครับสวัสดีครับหัวบึงรุ่งเรืองทวีทรัพย์แทรคเตอร์น้ำพองนะครับ สดสดร้อนๆเลยนะครับเก็บสวยแต่งหล่อ สามสิบหกแรงปีห้าสิบหกนะครับ เอาแบบจุกๆถูกใจไปเลยนะครับยางใหม่สี่เส้น แป๊บเบิกศูนย์ นะครับ เครื่องเกียร์คลัตช์เดิมนะครับ ผานสองสองหก อี Heavy Plus สภาพใบเกือบเต็มครับ เก็บสวยแต่งหล่อ นะครับ เครื่องเดิมคลัตช์เดิมนะครับ เครื่องเดิมคลัตช์เดิมนิ่มๆเลยเก็บสีเก็บสวยแต่งหล่อให้นะครับฟังเสียงนะครับ นิ่มๆเลยนะครับ สามชิ้นนะครับ สามชิ้น นะฮะ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะครับเบอร์โทร ร้านหัวบึงรุ่งเรืองทวีทรัพย์แทรคเตอร์น้ำพองนะครับศูนย์ เก้า สี่ สอง เจ็ด สี่ สี่ แปด เจ็ด เจ็ด ปักหมุดเข้าชมได้นะครับ